โกหกกันนะครับว่าใครคือคนตอแหล <laughs> บ้ายอจังวะ
แต่เสียใจนะกูสนิทกับกระสุนว่ะ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมวันนี้ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Liar Bar นะครับผมจะเป็นเกมโกหกกันนะครับว่าใครคือคนตอแหลนะครับผมอ่ะวันนี้ผมมากับ เค เค พี่แรมตันแล้วก็พี่ไรเดนนะครับผมอธิบายพร้อมกันนะครับทุกคนทุกคนพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้เคอธิบายเดี๋ยว
สำหรับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวแบบว่าเพื่อนๆรู้จักคำว่า poker face ไหมครับนี่ใช้ศัพท์ดูเท่ poker face มันคือการคือการโกหกด้วยสีหน้านะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเกมนี้เนี่ยรูปแบบการเล่นของมันก็คือมาถึงนะครับมันจะกำหนดการ์ดหนึ่งใบให้เราเลือกลงนะครับยกตัวอย่างเช่นตาแรกกำหนดว่าให้ผู้เล่นเนี่ยลงการ์ด
อ่ะ
king นะฮะสมมุติว่าคนแรกเนี่ยจะต้องลงการ์ด king แต่คนแรกอ่ะอาจจะลงการ์ดใบอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ king ยกตัวอย่างเช่นคนแรกอาจจะไม่มี king อยู่ในมือเลย
อ่ะ
แล้วคนแรกเป็นลงการ์ด queen แต่ว่าในเกมเนี่ยกำหนดให้ลงการ์ด king คนต่อไปสามารถที่จะ challenge ว่าไอ้คนแรกเนี่ยมันลงการ์ด king จริงหรือเปล่าหรือว่ามันโกหก
อืม
นะฮะ อ่าโดยสมมุติว่าถ้าเราไม่เชื่อว่ามันลง king เนี่ยเราก็ challenge ไป และปรากฏว่าถ้าเปิดมาเป็น king จริงๆนะครับคนที่
อ่า
challenge จะต้องเอาปืนอ่ะกระบอกปืนอ่ะยิงกระบาลตัวเองหนึ่งครั้งนะครับ
อ่า
โดยการยิงแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะรู้จักคำว่า Russian roulette ไหม อ่ามันจะเป็น feel ประมาณแบบว่าในกระบอกปืนหนึ่งกระบอกเนี่ยมันจะมีลูกกระสุนอยู่หนึ่งลูกนะครับซึ่งเราจะยิงกระสุนปืนใส่หัวตัวเองมันจะมีโอกาสสุ่มโดนหนึ่งในหกนะฮะ
อ่ะ
อ่า
เอาเอาง่ายๆทุกคนคือปืนหนึ่งอ่ะมันมีกระสุนหกนัดแต่มันใส่ไปนัดเดียวแล้วมันก็ค่อยหมุนหนุนว่าจะโดนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สรุปง่ายๆนะครับทุกคนคือเดาใจว่าไอคนก่อนหน้าเราอ่ะมันลงไพ่ตามที่เกมกำหนดหรือเปล่าถ้าเราไม่เชื่อเราก็แค่บอกว่ากูไม่เชื่อแค่นั้นแหละไปรู้เลยด้วย
อ่า อ่าใช่
เยโด
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
บรรจุกระสุน
แล้ว
ก็เต้ไอ้เหี้ยผมต้องทายไอ้เคไว้เหี้ย
เว้ย
เค
ไอแลมตันนี่หว่าจะมี
ใครคนแรกอ่ะ
เออพี่น้ำตาคนแรกอ่ะ
ไอแลมตันไอแลมตัน
เว้งเว้งเว้ง ไอ้
อ่าควีน
ย แกเปล่าแกเปล่า
ไอ้ไม่หรอกพี่ว่าตาแรกเราทุกคนไม่ใครโกหกหรอกใช่ไหม
ผมลงจริงๆ
แต่แต่กูบอกเลยนะว่า queen อ่ะอยู่กับกูสองใบนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอเคโกหกไอเคโกหก
ไอ้เคตอแหล
ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่ออยู่กับพี่สามใบอยู่พี่สามใบ
ควีนอยู่กูสองใบ
queen อยู่กับกูสองใบจริงๆ
หน้ามันตอแหลมากเลยคิดดูดิ
queen นะครับเพราะว่าใจร้าวอ่ะมันจะ challenge
พี่เราเราจะรู้ได้ไงว่าควีนมีกี่ใบในกองอะ
มีทั้งหมดหกใบหกใบ
ใจร้าวมันจะ challenge ผม
หกใบเหรอ
มันจะมีสี่ใบแล้วก็โจ๊กเกอร์จะแทนใบอะไรก็ได้หนึ่งใบ
ควีนหกใบ
ลงเป็นรวมทั้งหมดหกใบ
ในนี้มีคนโกหกเฮ้ย
เฮ้ย
เอามา
แน่ ใช่เชื่อเปล่าลองลองไหมสักหนึ่งที
กล้าเปล่าไอ้หมูไอ้หมูกล้าเปล่า
มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอไอ้แกกูเห็นเขามึงกูก็รู้ว่ามึงมันชั่ว
ไอ้หมูมึงกล้ามึงก็ challenge มาไอ้หมู
เชื่อพี่
ถ้ามึงไม่
เอาเลยเอาเลย
เช็คเลย
กล้า
เอาเลยเอาเลย
ถ้ามึงไม่กล้ามึงก็ออกออกจากร้านกู
เช็คเลย เช็คเลย
มึงมันโกหก
ไป
เอาวะ
มึงโกหก ไอ้
อันนี้คือมึงผิดเลยเนี่ย
อ่าเมื่อใจร้าวท้ายถูกแล้วมา
ไม่สวยหรอกมั้งเอ้ยเหี้ยรอด
เอ้ย
เหี้ยโน
สองรอบ
ไม่โดนไม่โดน
ฮะไอเคกูรู้อยู่แล้วว่ามึงอะลงไพ่จริงเว้ยแต่กูแบบลงให้ลูกเพจดูก็คือไง
มึงไม่ต้องมาขยับปากใส่หน้ากูได้ไหม
<laughs>
แม่งไม่มีแม่งไม่มีเอ้ยเอ้ย challenge แม่งไม่มีหรอกไอเนี้ย
เอ้ยผมมีสามผมมีสามใบแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยมึงลงกันเยอะไปละกูว่าไม่ใช่ละ
อ๋อ
มีลงมันก็มันมีเยอะมันก็ต้องลงบอยที่กูมีทั้งสี่ใบ ไม่มึงอย่ามึงอย่าทำหน้าบื้อดิ
ไอ้โกหกชัวร์คิงอยู่ผมสามใบผมลงสามโดนไอ้เคโดน
มึงสามคิงแล้วนะมึงบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เปล่าพี่ลงสามใบ
เอาตีมันมีเยอะก็ต้องลงนิดนึงอะ
อยากอยากดูอยากดูเคยิงตัวเองอ่ะ
เชื่อแล้ว แล้วผมไม่มีคิงเลยเว้ย
อยากเช็คพี่ป่ะ
มึงไม่กล้ามึง
อย่างนี้ผมต้อง challenge นะ
มึงไม่กล้ามึงก็ไม่ต้องลงเค
ไม่ดูพี่ไม่ดูพี่ดูดูไอ้เคียเนี่ยโกหกเว้ย
กล้าเปล่า
ไอ้ควายเอ๊ะ
ไล่อะ
กูไม่เชื่อ
คิงสามใบเพื่อนโชคดีว่ะ
ยิงสามใบเว้ย
กูไม่โดนหรอก
ลาก่อนนะเค
เฮ้ยเฮ้ย
ได้กินได้กินดินปืนที่ปลายกระบอก
ไม่มี <laughs> รอดครับ
ไม่โดนว่ะโอเคลงควีนเอ้ยพี่แล้วแล้วไอ้ที่เราเล่นไปตอนตอนแรกแล้วอะที่ลงควีนไปเยอะยังเหลืออยู่ปะ
ไม่ไม่นับใหม่เริ่มตาใหม่นับใหม่
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องเลยหมูนี่แม่ง
อ้าวก็กูเป็นหมูกูไม่ใช่ควายหมอ
มาช้าจังไว้
หมอ
คิดคิดนานเหรอคิดนานอ่ะคิดนานจังอ่ะ
อ๋อมึงกำลังคิดหรือเปล่าว่ากูจะเอาคลิปไอ้ใจร้าวยังไงดีมึงคิดอยู่หรือเปล่า
ว่าติ่มเกินลงใบเดียว
เออกูลงแล้วอ่ะกูไม่พูดเยอะกูลงแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
queen ปลอม challenge มัน challenge เมื่อกี้ผมไม่ได้ลง queen นะครับผมลง
เอ้ยมันลงสองใบได้ใช่ป่ะ
king เลยไอ้เหี้ย queen ไม่มี
น้ำตั้งเชื่อใจใจ
อ๋อลงควีน
queen เลย
แล้วเปล่าพี่พี่ว่าพี่ได้กลิ่นได้ได้กลิ่นในหมู
เป็นสองใบเหรอทุกคน เฮ้ย challenge เหรอ โทษทีพี่
ได้กลิ่นในหมูอ่ะเออเออเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
bye bye
ผมว่าดวงดีผมไม่โดนหรอก
โอน
bye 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 bye
โอน
ดวงดีผมไม่โดนหรอก
เพิ่งรู้จริงๆว่าชีวิตนี้ต้องขึ้นกับดวงหรือการทักทาย
ก็บอกแล้วกูลง queen แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ไปนอนกองกับพื้นทันทีอืมเคเขาเป็นคนเชื่อคนง่ายเนาะใช่ไหม
ก็มาดิ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยสองใบว่ะสองใบมาแล้วสองใบมาแล้วสองใบมาแล้ว
อันนี้เล่นสองดีกว่าเล่นสองดีกว่า สูตรสองรู้จักเปล่าสูตรสอง
สองหรอ เชื่อป่ะมึงเชื่อป่ะ
มึงเชื่อกูนะพี่เรเน่นะเขาดูถูกมึงเว้ยเขารู้ว่ามึงไม่กล้าเว้ยเพราะมึงติ๋ม
แล้วแม่งพยักหน้าเลย
เชื่อเปล่าน้องสูตรสองเรื่อง
จริงคือตอนเนี้ยมันพิสูจน์แล้วเว้ยว่ามึงอ่ะจะเป็นควายจริงไหม
อ่ะ กูสู้มึง
อ้าวโธ่อะไรวะ
กูสู้กูสู้มาดิมาดิ
คิงใช่ไหมเฮ้ยอ๋อ
จากสี่ใบแล้วนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
อันนี้อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม้พี่ช่วยไม้ได้เปล่า
เฮ้ยไรเดนกูเราสามารถ challenge ในไม้ได้ปะ
มีขยับหัวด้วยว่ะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตามต้องตามตำแหน่งโต๊ะตามตำแหน่งโต๊ะ
โอ้ยเหี้ยขี้โกง
แหมไม่ถึงทีตัวเองนะเก่งไอ้เหี้ยเก่งเก่ง
ไอ้เหี้ยหมูมันหันหน้ามองกูกูโคตรกวนตีนเลย
ไอ้สักสองใบละกัน
เฮ้ยเยอะไป
เอ้ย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 เชื่อเลย
ได้ดี
เคเคเคมีเขาอะเอ้ยเคชื่อพี่สี่ใบเลยโอ้เคเป็นคนไม่
เปล่าโอเคเฮ้ย
เชื่อเชื่อเชื่อคิงคิงคิงกูบอกเลยว่าหมดแล้วถ้าถ้าไอ้ไม้มันยังลงคิงได้กูว่าไม่ใช่ละ
น่ามีเขาเลยเนี่ย
เออกูขอโทษนะมึงอะโกหกพี่ไรเด่นผมเหลือคิงใบหนึ่งครับ
เฮ้ย
นี่เฮีย จ็อกเกอร์แทนได้หมดใช่ไหม เนียนละเดาละ
เชื่อได้ใช่ไหมไอ้พี่เชื่อน้องเขาน้องเขาดูแบบว่าเป็นหมูใจดี
เอาหลักไอ้แรก
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ดูหน้าแม่งหมูใจดีก็แย่แล้ว
<laughs>
กูบอกเลยนาทีเนี้ยโดนจริง
เฮ้ยเอาวะ
โอ
โอ
เรีย้บร้อ้ยควีนโผล่ไปลั่นหัวไป
พี่อุตส่าห์หลอกว่าต้อง เอ๊ะแลมตันเราโชคดีเราเป็นเพื่อนกัน
โป้ง
เฮ้ย
นี่ยังยัง
อ๋อนี่คือมันก็ reset ใหม่หมดเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่
มึงไม่รู้หรอกกูอ่ะสนิทกับกระสุน
ชิคสามใบโอเค
อะไร
กูพูดเลยนะ ไม่ว่ามึงจะลงอะไรตานี้กู challenge มึง
ไอ้เหี้ยกูชอบหน้าหมูไอ้สัตว์
มึงจะลงอะไรตานี้กูไม่รู้แต่กูจะ challenge มึง
ถั่วปะ
ชัวร์
มาดิกูกลัวที่ไหน
เฮ้ย
แต่จริงมึง challenge เด้หมู มองหน้าแบบพี่เลยกูตบ
เอาเอา
กูตบ
เอา กูขอหมอกกราฟสามใบโอเบริสโอชิริลา
เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละ
น้องจริงไหมจริงใช่ไหมเนี่ย
ดูผมขยับหัวพี่
มามามา
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงกูว่ามันตอแหล
พี่พี่เล่นฟังผมนะพี่ลงคิงกับบันหนึ่งปุ๊บผม challenge มันเลยมันตายเลย
โอเคได้เลยจัดไปน้องโอเค
โอ้โห
พี่เชื่อน้อง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ทำไมไม่ challenge ตั้งแต่มันทิ้งสามใบว่าจะบ้าเหรอเชื่อมันมีที่ไหน
<laughs>
โคตรโยนเกมเลย
มันมี
เมื่อกี้ผมคิงสามใบผม
ไม่ได้โยนเคเชื่อปะล่ะ
เฮ้ย
ไม่เชื่อ
เออ
ถังทำจังสวยรวย Sorry, sorry.
ไม่ลงจริงปะเนี่ยไม่สามใบจริงปะเนี่ย
จริงพี่ผมลงคิงสามใบเมื่อกี้
เออพี่ก็มีสามใบเหมือนกัน ไอเคที่ไม่รอดแน่นอนเดี๋ยวส่งนี่
ไม่โดนหรอกกระสุนเนี่ยสนิทกับกูเว้ย
เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
อ
เชี่ยมันวะ
เอามันลงยากหน่อยควายตัวนี้
เอาจริงนะตอนเนี้ยไอตัวแรกนะไม่เหมือนเจ้าของบาร์มากนะ
แน่นอน มาดู
ไอ้เฮียแหลมตั้นหลับแล้ว
น้องๆมาเล่น
คิงสี่ใบโอเคทุกคนช่วยคำนวณนะ เอาไงดีวะ
หมูเว้ย
ลงสี่ใบไปเลยปะ เชื่อเหมือนกู
เฮ้ยมึงหลับปะเนี่ยไอ้หมู
เฮ้ยไม้เชื่อเชื่อพี่ไว้มันมันโกหกเว้ยเอาเลย
ฟังกูนะ all in
แล้วหน้าไม่จริงจังมากเลย
เอามาเลยเอามาเลยมันโกหก
อ๋ออ๋ออ๋อพี่
หมู
มันโกหกมันโกหกจริงไอ้สามใบจะลงทำไมเยอะแยะเอาเอามันก่อนมันโกหกเอ้ยโอ้โห
มันลงได้แค่สามเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มาเท่มาเลย
ไรไรเด่นเอาจริงๆนะต้องต้องไอ้นี่แล้วนะต้อง
ตอนนี้มีสามแล้ว
challenge แล้วนะคิงสามใบเนี่ยไม่ใช่ละ
พี่ว่าไม้เป็นคนใจดีไม่ค่อยโกหกนะ
ไม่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 
เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ปากอย่าสั่นปากอย่าสั่น
บัฟกูบัฟอย่างเดียว
ไอ้แรกปากสั่น
เอาว่าพี่ว่า
เฮ้ย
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 ไอ้เชี่ยนี่มันใช่เลย
กูว่าหมดแล้วกูว่าคิงหมด
กินกันหมดแล้วตอนนี้แบบว่าหันมากดดันละว่าไง
ไอ้ไอ้ยาดาพี่เลยเนี่ยแบบเอาไงมึงเอาไงมึงเอาไงมึงเอาไง
ไง หลบตา หลบตาส่งมา
ไอ้หมู มันจะหมดได้ยังไงวะ
ในคิดนานยังไงมีกี่ใบอ่ะ
เออ
หนึ่งใบ
มาเลยหมูกล้าเปล่า
ถ้ากูไม่กล้ามึงเรียกกูติ๋ม challenge
ไอ้ challenge ว่ะไอ้หมูไอ้สัส
นี่ไงโดนไปดิยังไงไป โดนไป
ไม่โดนหรอกกูอ่ะสนิทกับกระสุนเว้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงยังรอดอีกโห
คนอะไรวะเหนียวขนาดนั้น
โอ้ยเหี้ยเคแม่งโดนแม่งขี้หมูจัด
อ่ะ เบาๆก่อน
เคเบาๆชิวๆชิวๆชิวๆ
เอาให้ เอาให้
คิงใบแรก
เอ
เฮ้ยคิงใบสอง
อ ไม่เดี๋ยวหาว่ากูโยนเกมลูกเพจหาว่ากูโยนเกมกูทิ้งรัวเลยนะ
เฮ้ยวันคิงว่ะ
<laughs>
ไอหมู ไอหมูมึงยังเหลืออยู่ปะ มึงดูมึงดูหน้ากูนะ
เราสนุกกันไม่หยุดเลยเฮียหมาแม่งหลับยาวเลย
อ่ะหนึ่งคิงไปขำ
ไม่ต้องรีบผมว่าเราเล่นตอนเหลือแบบสองใบสุดท้ายพี่เร้าใจแน่นอน อย่า challenge นะมึงอุ๊ย
ได้หมดแล้วนะ
ๆเสียใจนะแผนทุกอย่างที่กูวางไว้อ่ะมันลงล็อกหมดเลยเว้ย
<laughs>
อะไรวะ
เพราะกูรู้ว่าคนที่โกหกอ่ะคือไอ้แรด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหมูอ่านขาด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เกิน
เฮ้ย
ยเอ็ดเอ็ดอะไรอะครับแรดแรดมึง
มันอ่านที่ผมพูดออกไอ้เหี้ย
ไปนะ ได้กลิ่นดินปืน
โป้ง ว้า ทีนี้ก็เหลือแค่กูกับมึงแล้วนะไอ้หมู
เจอกูหน่อยไอ้เค
ไปแล้วสองศพ
ไอ้เหี้ย
โดนกูจกตะกอ
กูว่าเขาส่งให้กูกับมึงมาตัวตัวกันวะเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน stream ผมมันขึ้น เค เค is watching you อ่ะไอ้เหี้ยเค เกินไป
ก็แย่แล้วไอ้ตา
ไอ้แค่สองทีม
ก็แย่แล้ว
คุยนะ
เออ ไอ้ ควีน ไอ้หนูไอ้หมู ไอ้หมูมึงอย่ามาบัฟก
ไม่ต้องรีบไปเคไม่ต้องรีบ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 เชื่อกูอะไปเรื่อยๆแบบคนกำลังแบบลุ้นไงไปเรื่อยๆ
ู อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออวันเธอ
ใครจะไปเรื่อยกับมึงไอ้
เฮ้ยช้าเลย
กู challenge แล้วครับอ้ายชิบหายชิบหาย
ไอ้นี่มันจะมาใช้คานลมคมคายหลอกให้กูเล่นการ์ดปลอมโดนกูไปดิ
กูอะไม่เคยเกลือไว้จำไว้
ปุ้ง
เยโล
รอตัวไปนะมึงอ่ะ
โอ้โห
พูดหลอกให้กูอ่ะลงการ์ดปลอมเสียใจด้วยนะไม่ได้ผลหรอก
ไอเคกูบอกเลยนะ ไม่เป็นไร
เสียใจด้วยนะกูอ่านข่าวตั้งแต่แรกแล้วว่ะ อยากได้ทำเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนึกว่ากล้าเฮ้ยเหี้ยติ๋มจัด
มาดิหมู
ไอเคอะฟัดแล้วเชื่อผมป่ะฟัดเนี่ย
กาเปล่ากาเปล่า
มาดิ กล้าใช้เล่นบอกมึงอะ
ไอ้เหี้ยมันมันจริงเหี้ยเลยมันหมดแล้วได้
ไม่ไอเคมึงเอาง่ายๆถ้ามึง challenge กูแล้วกูพลาดอะกูลงไปนอนกองเลยนะเว้ยมึงแบบมึงชนะมึงเท่เลยอะมึงเป็นซุปเปอร์ควายเลยนะเว้ยกูรู้อ่ะมึงไม่กล้า challenge เพราะตามตามสไตล์มึงไงมึงติ๋มอะมึงเล่นปกติมึงก็
มองอะไรหมู
ผมว่ามา challenge ผมเชื่อปะ
พี่ได้กลิ่นคนโกหกไหมเชื่อพี่
มาดิวะ
แป๊บนึงนะไอเคกูขอเลียหน้ามึงแป๊บนึง โอเค
นี่สินะ
กินของคนโกหกรสชาติอย่างนี้สินะ challenge
ไอ้เหี้ยมา challenge ว่ะ
แกไม่รอด
เสียใจนะที่กูสนิทกับลูกกระสุน
ฮะ
ไอ้
เฮ้ยมึงเกินไปป่ะไอ้มึงไปเล่น
ไอ้ไม้
Liar's Bar Aim Lab มาปะเนี่ยมึงยิงไปสี่นัดมึงไม่ตาย
ก็กูสนิทกับกระสุนนะ
เชี่ยเลยวะ
เออดิกล้าเปล่าหมูกูกล้ายิงไปสี่เม็ดแล้วอ่ะ มึงกล้าเปล่า
อย่าท้ากู
อย่าท้ากูกูคิงไอ้เหี้ยคนทุเรศ
กูคิงสองใบมึงไม่กล้ามึงก็ไม่ต้องลง
เสียใจแล้วนะกูอ่านเกมออกกูรู้หมดอะใจมึงคิดอะไรอยู่
ไม่อ่านเกมออกกูนึกว่าจะลงไงตอนนี้มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าทุกคนมันจะเป็นเหมือนเดิมตรงที่แบบว่าแบบไอเคมันแบบลงเน่าเหมือนเดิมอะแต่ผมเชื่อว่ามัน challenge ผมนะใช่ปะ
ไม่มองตาอะไรกันเยอะแยะว่าสองคนเนี่ย
Poker face poker face
ตอนนี้ชีวิตจริงกูก็นิ่งมากนะกูบอกเลย เฮ้ยมีโจ๊กเกอร์จริงด้วย
ก็มาดิ บอกเลยหัวมึงเต็มลั่นเฮ้ยกูบอกเลยนะว่ามึงกับตอแหลแล้วเนี่ยเพราะว่า king ออกไปหมดแล้ว
อยากโดนลั่นว่ะ คิงอะไม่ได้ออกหมดเว้ยแต่กูอะคือคิง
กูบอกเลยว่า king ออกไปหมดแล้วเพราะว่ามึงอ่ะใช้สอง king ไปรอบที่แล้วส่วน king อ่ะอยู่กับกูสองใบเพราะฉะนั้นมึงจะไม่เหลือแล้ว king อ่ะ ไอ้เหี้ยหมูไอ้เหี้ยหมูโดนกู
โทษเหรอเพื่อน
อะไร
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์คือแทนอะไรก็ได้เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์แทนอะไรได้เหรอ
วู้
ใช่แล้วจะเป็นอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ยไม่รู้
เฮียโดแล้วกูนั่งกูนั่งแบบไอ้เคมึงแม่งโคตรหมูเลยว่ะ
โอ้ อ๋อเมื่อกี้คือ basic เหรอ
ใช่
อะ
เย้
อ่านั่นแหละ
Devil คืออะไรอ่ะ
อ่ะรอบนี้นะครับจะมีพิเศษครับจะมีไพ่พิเศษด้วยหนึ่งใบเรียกว่าไพ่ Devil นะครับถ้าเกิดว่าใครกด challenge ใส่ Devil นะครับทุกคนในห้องยิงรอบโต๊ะครับ
อุ้ยเชี่ยเอาวะ
มา เขามึงอะเอามาประดับบ้านกูดีกว่าไหมไอ้หมดเลยพี่
รอบนี้กูกูเป็นควายให้มึงด่าเลยมา
เออผลผลแห่งกรรมไอ้เหี้ยอยากให้กูเล่นควายไปไงสัตว์โดน
เฮ้ยเอาวะเฮ้ยใครอยู่ตรงข้ามกูไอ้เหี้ย
โดนบิน ไอ้ตายคนแรกมึงก็นั่งเหงาอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้คิงนั่นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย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 มาเร็ว
ไพ่แดงคือไพ่ Devil ครับ
เฮ้ย ไม่บอกไม่บอก
ฮู้ฮู้ จริงๆแล้วนะกูนะคือราชาแห่งความชั่วร้ายยังไงล่ะ
เป็นแค่ควายอย่าพูดเยอะ
ตอนนี้กูกำลังควบคุมจิตใจพวกมึงอยู่ฮะ
แล้วดูหน้าควายแล้วแบบโคตรโคตรเข้มโคตรจริงจัง
ผมถามคำเดียวพี่ลำตั้นพี่กล้าจะ challenge ผมไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยผมว่า
เอาเดี๋ยวมาถ้านายว่างั้นนะเราจะ challenge ให้
อ่ะจัดไปเลยครับ
เอ้ยแรมเอาเลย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 เชื่อพี่เอาเลย
ผมคุมเกมไว้หมดแล้ว
อ่ะไหนอ่ะคนเอาอ่ะกูรออยู่นานละ
กดเลยกดกด X เลยกด X เลยเออ
เฮ้ย
<laughs> ผมล้อเล่น
อะไรวะ ไม่เป็นไรกูคงไม่กูคงไม่ซวยซ้ำซวยซ้อนหรอก
เดี๋ยวแม่งก็ได้เล่นน้อยอีกอ่ะ เม็ดแรก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คิดไปนะตะเกียถ้าเกิดว่ายิงโดนอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยววิวการ์ดโคตรโหดอ่ะแล้วพอดีกูมีไง
อุ้ย
ทางของพี่
<laughs> พี่เล่นเล่นครับ พี่กล้า challenge ผมอีกรอบไหม
อืม
ไอ้เหี้ยกูชอบปากแม่งยิ้มหายเลย
อย่างเงี้ยเหรอ ต้องบอกแลมตันแล้ววนไปทางแลมตัน
เล่นหรือเปล่าเล่นหรือเปล่าเล่นหรือ
ใช่พี่
ต้องบอกแลมตันแล้ววนไป
เปล่า
มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นแหละที่มันจะไม่กล้าอื
ทางแลมตันแล้ว
เร็วไอหมาหลังอานเร็ว
ม
โอ้ยโอ้ยเหี้ยนี่คิดเยอะโอ้โห
มึงดูหน้ากูนะ
แสดงว่ามีน้อยสิ
ๆเฮ้ย
มาดิมาดิ เฮ้ยอะไรวะมึงคุยกันหมดเลยเหรอไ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 ม้มันต้อง challenge แล้วควายไม้
ใบเดียวเอง เฮ้ยแดงนะใบแดงได้นะใบแดงได้นะ
มึงดูหน้ากูนะ กูนะราชาแห่งควีนจำไว้
ใช่
ราชาแม่งก็แปลว่า
พี่
king แล้วมึงจะมาราชาแห่ง
เพื่อทำให้เกมสนุกพี่ challenge ผมผมไม่หลอก
queen เหี้ยอะไร
อีกสักรอบหนึ่งนะ
ผมรอบนี้ผมสัญญาเราจะตายกันรอบโต๊ะ
เฮ้ย
เชื่อคนง่ายซะด้วย
เอาเลย แล้วมันเอา
เอา
กูเอาจริง
เฮ้ย
เอาแล้วกูเปิด
เดี๋ยวถ้ามันตาย
ไอ้
ก่อนเลย
สามคนรอบโต๊ะทำไงวะเฮ้ย
เหี้ย
ไป
เฮ้ย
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 ไอ้เหี้ยเสียวจังวะ
ได้อยู่ได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยเขาเสียว
กูโดนลูกเพจบังคับนะกูโดนลูกเพจบังคับมึงดวงดีกันจังวะไอ้เหี้ยดวงดีเกินนะไม่มีใครโดนเลยอะ
เหี้ยควีนแดง
เออว่ะไอหมีมันแอบดูไพ่เคว่ะมันแอบดูไพ่เคว่ะ
มาดิกล้าเปล่ากล้าเปล่า กล้าเปล่า
คิงเหรอ
ดูคิงนะเว้ยแรด กล้าเปล่า
ไอเคไอเคกูถามแค่นี้แหละเอามึงมึงกล้าเปล่าแต่กูลงน้อง
มาใจต่อไปเลยครับ
challenge แล้วอ๋อรอบโต๊ะกูบอกแค่นี้แหละ
มาดิมาดิกว่าจะวนมาถึงกูอ่ะก็มาดิ
เออ ไอลงลงลง
วู้
เฮ้ยมัน
ลง
วู้
ทีคิงกูว่าไม่ใช่ ทีคิงไม่ใช่ไม้มึงมองหน้าดิแล้วมึงด่ามันดิ
ไอ้ตอแหล
เชื่ออัวเชื่ออัวเสียมาเองเสียมาเองโอ้โหเสียมาไม่เชื่อเสีย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ถูกสักใบ
โคตรไม่ใช่เลย
ไม่ไม่เหลือทรงเลยเนี่ย
เตียหัวลั่นไปดิ โอ้
เสียก็แค่ไม่มีไงแค่นั้นเอง
เฮ้ย
นี
เฮ้ย
่
ไอ้เหี้ย
ก็คือไอ้พวกลงใบเดียวอ่ะจะหลอกว่าเป็นใบใบใบ Devil ได้ต้องระวัง
ไอ้เหี้ยหัวร้อนเลยน่าเคี้ยวมาก
ฟรีคีย์เหรอ
เฮ้ยเรามีของจริงเรามีของจริงไม่บักไม่บัก
รอบนี้ของจริงใช่ไหมงั้นผมขออนุญาตนะครับ all in เพื่อทำให้คิงเหลือน้อยที่สุด
ไหนโชว์เลย
โอ้ยไอเชี่ยชิบหายละ King Devil มันลงได้ใบเดียววะเอาไหม อ่ะ
ตอแหลแบบไม่เนียนเลยไอ้เหี้ย
โคตรตอแหลไม่อยากจะเชื่อ
ก็ตอแหลได้ไม่เนียนเลยไอ้เหี้ย
เป็นภาระแลมตันไอ้แลมตันเดี๋ยวมันตัวรอบโต๊ะเดี๋ยวมันซวย
พี่ผ่านก็ได้นะพี่หน้าตาพี่ก็ดูไม่กล้าอยู่
ตั้น โอ้ยเหี้ย
อ่า
<laughs> พี่บายอจังวะ
ไอ้เหี้ยนี่เน้น
ไอเวในแลมตัน
เน้นเล่นน้อยเหรอ
พูดอย่างนี้เหรอ
มึงเน้นเล่นน้อยเหรอไอ้เหี้ย แต่เสียใจนะกูสนิทกับกระสุนว่ะ กูสนิทกับกระสุนว่ะ
เธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ไม่มีสิทธิ์จะบอกไป รักเธอ
มีคนสนิทกับกระสุน
กูสนิทกับกระสุนไอ้เหี้ย ลงเป็นหมาวัดเลยมึง
ไอ้เหี้ยตายเว้ย
กระสุน
ไอ้เหี้ยตายแล้วปากไม่ขยับด้วย
กระสุนเรียกกูแล้วตอนเนี้ย
คือประเด็นคือไม่ได้ตายเพราะเพราะเพราะอะไรไหมนะตายเพราะแลมตันนั่นเนี่ย
เฮ้ยอย่ายุกูเยอะอย่ายุกูเยอะเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ควาย
อุ๊ยพูดจาอย่างนี้ Devil ไปแล้ว
เฮ้ยมามาใจไอ้ยาอยาอยาเราสามทับหกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่กล้าหรอกพี่ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกจิ้งจอกอะ
อย่าไปยั่วยุกับมันดูมันหัว
แม่งเอ้ย วิเหม็นเหม็นศพหมาเน่าอะไปไกลดิ
มึงรีบตามกูมาเลยไอ้ควาย
ไอ้ปากมันพังงาบพังงาบด้วยเห็นป่ะ มันพูด
กูยังตายไม่จริงไอ้เหี้ย
สนิทจริงอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเสียเยอะไปแล้ว
เสียครับใจเย็นเสีย
อย่าเนียนอย่าเนียน
เปิดเลยยิง
กระสุนรอบนี้มันเลือกกูอ่ะเพื่อน
โป้ง
เฮ้ย สี่ทับหกยังไม่โดนอ่ะ
อันนั้นมันศูนย์ทับหกนะใจร้าวต้องเอามันหน่อยแล้วผมว่า
เออ
ดูจากปัญญาแล้ว
ศูนย์ศูนย์
ใจร้าว
ไม่น่าทำอะไร
ไม่ผ่าน
ใจร้าวใจร้าวใจร้าวติ่มเกินนะไม่ได้หรอกจริง
ผมได้นะ โอเครอบนี้ควีนอุ้ยเชี่ยผมไม่มีเลยทุกคน
กู โคตรชอบหน้าโลกๆของมึงเลยไอ้เหี้ยควาย
เฮ้ยขอบคุณคุณฟ็อกซี่ยี่สิบอันเลยเฮ้ย
คนละหนึ่งใบ
เฮ้ยใครได้เลยขอบคุณด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อะอะไรนะพี่พี่ลงอะไรวะ
ไอ้ไอ้โกหกโกหกโกหก
กลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละ
โกหกเอาเลยเอาเลย
ไม่แต่แต่ผมไม่มีการ์ดมาขอโทษ
โอ้ย
อ่าดีมากดีมาก
เฮ้ยขอบคุณนะครับเสื้อก็ต้องสั่งโดเนทก็ต้องส่งเฮ้ยคุณฟ็อกซี่
เชื่อคนง่ายเชื่อคนง่าย
คุณฟ็อกซี่สั่งไปตัวหนึ่งเลยครับเดี๋ยวผมสั่งไปให้อีกตัวหนึ่งเฮ้ย
อืมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโดนแล้ว
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้รวยๆนะครับคุณฟ็อกซี่ครับยี่สิบ member นะครับเฮ้ยใครได้เลยขอบคุณนะ
เอา เอาแล้วไม้ลุงไพ่จริงเหรอเนี่ย
เออผมลงให้จริงดิ
นับแล้วอ่ะ
ลั่นไปดิ ลั่นไปดิ
อ้าว
อุ้ยเชี่ย
โอ้ยไหมโอ้ย
อะไรพี่
ไม่ลงไพ่เหรอ
เอาผมลงอ่ะ
ลงเดียว
ให้มันจบๆนะ
อ่า
กลิ่นของพี่ได้กลิ่นพี่ได้กลิ่น มันลอยมาจากเขา
เฮ้ยเอ้ยนึกว่ากาที่แท้ก็ติ๋ม อ่ะกลับไปอยู่ในรังหมาป่าของแกซะ
อ้าวเอาละ
ไอ้เหี้ยผมหมดแล้ววะ
ทำ challenge แล้วนะ
ทำไมต้องมาขับ
สงสัยได้กลิ่นคน
challenge พี่ ในเมื่อผมยังเหลืออีกใบหนึ่ง
ก็แกไพ่หมดไง
อ๋อ ฮะมันมันบังคับมันทำไมอ่ะ
ก็ไพ่หมดไง
ไปหมดไง
ควายมึงอย่าน่างงเลยควายโป้ง
กูเหลือศูนย์นัดไว้เพื่อน
ปานัดนัดนัดแรกเลยปะ
เยโด ดวงยังมาครับโอเคงั้น เราตอนนี้เราพูดความจริงเดียวนะ
เออเอาละเอาละ
ควายมึงหน้านิ่งจัดเลย
ผมลงคิงผมลงคิงครับ
ได้ได้
แล้วใครมันจะพูดความจริงวะไอ้
เฮ้ยศพศพอย่างเงี้ยศพ
คิง
คิง
ไอ้
ไม่คิดเยอะเลยคิงของจริง
โกง
ก็บอกแล้วว่าเราจะคุยความจริงกัน
ไม่จริงๆแล้วผมแค่อยากโชว์ว่าผมสนิทกับกระสุนที่สุด
ประโยคต้องห้าม
ว้า
นี่ไง พูดปุ๊บโดนทันที
เย้
ไอ้เหี้ย กูไม่สนิทจริงเหรอวะเนี่ย
ประโยคเดียวกู
สองกระสุนกูโดนแล้วอะไรเนี่ย
เยอะ